ครับผมอยากให้อาจารย์ตวงช่วยพูดถึงทัวร์นอกไทยในฝรั่งเที่ยววัดดังสมัยรัชกาลที่สี่ครับว่าทำไมเราถึงต้องไปกับมติชนอคาเดมีน่าสนใจยังไงครับอาจารย์
คือไปกับมติชนอคาเดมี่เนี่ยนะสองอย่างที่ที่จะได้รับอย่างเต็มๆเลยนะสำหรับการการไปทัศนศึกษาหรือว่าไปทัวร์เรื่องนอกไทยในฝรั่งเนี่ยคือหนึ่งก็คือจะได้รู้เรื่องพระราชประวัติของรัชกาลที่สี่อย่างถูกต้องนะมีหลักฐานแล้วก็เป็นหลักฐานที่คนอื่นเขาไม่เคยเห็น
อืม
ตั้งแต่เสด็จพระราชสมภพจนกระทั่งเสด็จสวรรคต จะได้เข้าใจพระราชประวัติอย่างแท้จริงว่าตลอดระยะเวลาของท่านท่านทำอะไรทั้งก่อนขึ้นครองราชย์ในขณะขึ้นครองราชย์แล้วก็เสด็จสวรรคตเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบ้างเพราะว่ามันเป็นช่วงของบ้านเมืองที่มันเปลี่ยนผ่านใช่ไหมมันเป็นช่วงยุคเปลี่ยนผ่านจากการที่เราจะเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วมันก็จะเริ่มคลี่คลายแบบที่จะเป็นประชาธิปไตยซึ่งรัชกาลที่ห้ามันจะเริ่มมีอิทธิพลอันนี้เข้ามาอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งคือถ้าไม่ได้ไปเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะเข้าใจ
อืม
เอ่อ วัดเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่รัชกาลที่สี่ท่านสร้างขึ้นมาในแง่หนึ่งก็คือว่าสร้างขึ้นเพื่อที่จะใช้เป็นเป็นเป็นเครื่องมือของท่าน
อืม
ถูกไหมฮะคือคณะสงฆ์คณะหนึ่งที่เป็นคณะธรรมยุทธ์เนี่ยก็คือหนึ่งกลุ่มที่มันเป็นที่เป็นฐานฐานฐานอำนาจของรัชกาลที่สี่อันนี้เรื่องเรื่องใหญ่มากเรื่องที่สองคือถ้าไปทัศนศึกษากับเราก็คือเราจะได้เห็นความงามเชิงช่างที่ระหว่างไทยกับตะวันตกเนี่ยมาผสานกัน คือช่างไทยที่เป็นจิตรกรเอกแบบขรัวอินโขงเนี่ยหาไม่ได้แล้วในปัจจุบัน
อืม
แต่ว่ายังฝากฝีมือเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้ายังพอที่จะมีเวลาหรือว่ามีความสามารถที่จะไปดูเนี่ยควรจะไปทำความเข้าใจจิตรกรรมไทยเพราะเป็นจุดเหมือนกันคือเป็นจุดเปลี่ยนของจิตรกรรมไทยประวัติศาสตร์ศิลป์ทุกในประเทศไทยทั้งหมดจะต้องพูดถึงคำว่าขรัวอินโขงเพราะเป็นจุดเปลี่ยนของภาพจิตรกรรมฝาผนัง
อืม
แต่ถ้าไปดูแล้วจะได้เข้าใจว่าอะไรเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนหรือการแสดงออกเปลี่ยนหรือว่ามันเปลี่ยนทั้งความคิดในการนำเสนอภาพแล้วก็ลักษณะรูปทรงคือการเขียนลายเส้นมันเปลี่ยนดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าคิดว่า ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยนั้นจะต้องมีเรื่องของรัชกาลที่สี่แล้วเนี่ยนะ ทัวร์วัดนอกไทยในฝรั่งที่วัดดังในสมัยรัชกาลที่สี่นั้นเป็นทัวร์ที่ไม่ควรจะพลาด
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของวัดวัดที่เราจะไปดูเนี่ยครับมันก็จะมีเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังค่อนข้างมาเนี่ยในทัวร์ครั้งเนี้ยอาจารย์จะได้ไปเปิดเผยปริศนาธรรม ที่วัดยังไงยังไงที่จะ
ปริศนาเนี่ยเป็นปริศนาที่ก็เข้าใจว่าโลกในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยนะมันเป็นการปะทะกันระหว่างองค์ความรู้ความรู้เก่าที่เรามีเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้ที่เชย นี่หรอไหมคือไม่ได้แปลว่าเฮ้ยไอ้ที่เรามีอยู่นี่มันเชยนะไอ้การพ่นน้ำหมากขัดน้ำมนต์ของพระสงฆ์เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าศาสนาอื่นเขาก็ทำดังนั้นมันจึงมีปริศนาธรรมเนี่ยในการตีความเนี่ยเยอะแต่มันมีปริศนาหลายแบบคือปริศนาที่สำหรับพระสงฆ์เองก็เป็นปริศนา นะฮะก็คือเป็นข้อธรรมที่พระสงฆ์จะต้องพึงสังวรพึงไตร่ตรองนี่เป็นแบบพระสงฆ์ดังนั้นวัดต่างๆที่เราเลือกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นวัดมกุฏวัดโสมนัสเนี่ยก็เป็นข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์ว่าพระสงฆ์จะทำยังไงให้มี วินัยนะตรงตรงตรงตามพระวินัยอันนี้แบบที่หนึ่งหรืออันที่สองคือปริศนาที่คนทั่วไปดูแล้วรู้เรื่อง นะซึ่งคนดูเราก็ต้องเอามาปรับใช้ นะเราดูในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นเลยว่าไอ้ปริศนาธรรมที่เขียนเนี่ยมันไม่ได้แค่เขียนเรื่องภาพอ่ะมันไม่ใช่ลายเส้นแต่มันตีความไปถึงการเมืองก็ได้
อืม
มันตีความไปถึงการปะทะกันระหว่างศาสนาสองศาสนาคือคริสต์ก็ได้พุทธก็ได้
อืม
ซึ่งถ้าเป็นปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องต้องห้าม แต่ทำไมในสมัยนั้นซึ่งเราคิดว่ามันควรจะต้องห้ามเพราะมันอยู่ในสมัยที่เรามีพระมหากษัตริย์แต่อย่าลืมว่าทั้งหมดทั้งปวงนั้นคือวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงสร้างและทรงสถาปนาก็เท่ากับไกลๆว่าได้รับ
อืม
พระบรมราชานุญาตจากพระมหากษัตริย์ทำไมในสมัยนั้นเสรีภาพมันถึงมากกว่าในสมัยนี้
อืม อืมซึ่งเรารู้กันแน่นอนในทัวร์ครั้งนี้
ใช่ถ้าพลาดเสียใจ
ครับ โอเคขอบคุณครับอาจารย์ครับ